เครดิตผู้แปล อย่าลืมไปสนับสนุนเพจผู้แปลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอ่อ ความผิดฉันเองแหละ ที่ให้เธอมาทำความสะอาดครัว แต่ว่า ใครจะไปคิดว่าจะถึงขั้นนี้ล่ะ อ่ะ เอานะเอานะ ที่ที่เธอเคยอยู่คงจะใช้เวทในการจัดการพวกงานบ้านต่างๆ แถมฉันเองก็เป็นคนที่ห้ามเธอใช้เวทด้วย อ่ะ เรื่องที่ต้องทำมีเพิ่มอีกแล้ว รู้สึกเวียนหัวไงก็ไม่รู้แฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้มันงานเข้าของจริงแล้วสิ เออ เป็นหวัดจนได้แฮะ ไม่หรอก ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะ ฉันน่ะร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เพราะงั้นก็เลยขี้โรคมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แบบนี้เป็นหมอลำบากแน่ แล้วยังต้องตั้งใจอ่านหนังสืออีก ซวยชะมัด ต้องรีบหายให้ไวที่สุด เอ๊ะ อะไรนะ จะพยายามเฝ้าไข้ให้ดีที่สุด ฉันจะได้หายไวๆเหรอ เอาตรงๆปล่อยฉันไว้คนเดียวน่าจะดีกว่า แต่ว่า ดูท่าทางอยากทำด้วยคงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง เข้าใจแล้ว ขอพึ่งพาหน่อยละกันนะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ งะ งั้นฉันจะบอกวิธีทำให้จากตรงนี้ละกัน ฝากทำข้าวต้มให้หน่อยได้ไหม อ่ะ เอาน่า ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ กินได้สบายบรื๋อ งับ อร่อยดีนะ สบมยหเอิก แย่ แย่แล้วสิ ท้องไส้อาละวาด สต็อป บอกไปแล้วไงว่าห้ามใช้เวทมนต์น่ะ แล้วก็ต้องแก้นิสัยที่ชอบใช้เวทด้วย แต่ แต่ก่อนอื่นเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นมาแล้วสิ ช่วยเอาผ้าห่มมาให้ที โอ้ย ไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย ที่เหลือก็แค่นอนรอจนกว่าโรงพยาบาลจะเปิด ช่วยออกไปทีเถอะ นอนเป็นเพื่อนเรื่องนั้นไม่ต้องก็ได้ เอ๊ะ เวลาแบบนี้ถ้าไม่ใช้เวทต้องทำยังไงน่ะเหรอ นอนเป็นเพื่อนอะไรกันล่ะ เดี๋ยวจะนอนไม่หลับกันพอดี อ่ะ แย่แล้ว สติมันกำลังจะ ถ้าใช้ของแบบนั้นข้างนอกแล้วก็เป็นเรื่องแน่ หลังจากนี้ช่วยอย่าใช้เวททีนะ เออ เวรเอ้ย ปวดหัวชะมัด หืม เบลน่า เป็นอะไรไปล่ะ ทำไมถึงทำหน้าทำตากลุ้มใจแบบนั้นล่ะ เออ เย็นสบายดีจัง อืม ไข้หายเป็นปลิดทิ้งแล้ว ร่างกายก็เบาหวิว อ่ะ เบลน่า ขอบใจที่มาเฝ้าไข้ให้นะ เพราะเธอฉันเลย ไงหน้าแดงแจ๋แบบนั้นล่ะ แดงอย่างกับไม่สบายเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าที่ฉันหายดีเป็นเพราะว่าเธอใช้เวทรับไข้จากฉันไปแทนน่ะ ฮะ เอ๊ะ ไม่ได้ใช้เวทรับไข้จากฉันไปงั้นเหรอ แล้วทำไมหน้าเธอถึงแดงแจ๋แบบนั้นล่ะ ไม่ต้องฝืนตัวเองหรอกนะ เอาเป็นว่าในฐานะคนที่ตั้งเป้าจะเป็นหมอแล้ว ให้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก รีบใช้เวทคืนไข้มาให้ฉันเถอะ สุดท้ายพอเอาที่ตรวจอุณหภูมิมาวัด แล้วก็ได้ผลปกติดี ก็เลยเก็บเรื่องนี้ซุกใต้พรมไป